กับผมว่าที่ร้อยโทสรุวงศ์หอคำปลัดอำเภอรักษาราชการแทนในอำเภอเมืองปานครับ
เลยว่าเราไฟป่าเกิดขึ้นในแต่ละอำเภอแล้วเนี่ยมันต้องมีวิธีการมาตรการที่ดีนี้ ถ้าเกิดถ้าไม่มีมาตรการดีนี้กำได้แล้ว ใช่ไหมครับ ลองดูเรื่องนี้นะครับ เอาอย่างนี้คุณเบญจวรรณมีปัญหาไหม
ค่ะ
ตัวเลขผมจำไม่ได้แล้วเอามีปัญหามีการโกงไหม
แทนธนาคารจังหวัด ซึ่งธนาคารจังหวัดเกษียณไปยังไม่มีผู้มาดำรงตำแหน่งครับ
ตัว500กว่าฉะนั้นมันจะมีอยู่บางรายแต่ว่าในส่วนของจังหวัดเราเราก็ใช้
ที่จังหวัดลำปางครับ
กับผมชาคอน ณ ลำปางครับ เป็นผู้แทนของศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต10ครับ
ราชการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ในเรื่องของ
อบต.ดำเนินการนะฮะทบทวนและก็จัดการในการซ้อมแผนนะครับ เพื่อจะเตรียมความพร้อมในการที่จะต้องมีการปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เปิดจุดรับจำนำเมื่อวันที่4 พฤศจิกา ส่วน โรงสีนอกเขตพื้นที่มาเปิดจุดอยู่2รายนะคะก็คือหจก.แพร่รุ่งเรืองอินเตอร์ไรท์ มาเปิดจุดที่กฤษนิยมทรัพย์
ในการ2โลนี่ไม่ใช่เฉพาะของห้างฉัตรมาจากเกาะคาแม่ทะมาที่อำเภอเพราะเขาเช่าที่ส่วนหนึ่งแล้วก็รับเงินด้วย ทีนี้ข้อเท็จจริงเนี่ย การผลผลิตที่ได้เนี่ยข้าวที่พื้นที่นาที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าไหร่ นะครับความจริงต้องเอาเกณฑ์ตรงนั้นโดยที่แล้วอันนี้ไปตั้ง800กว่านี่เป็น
คิดว่าถ้าจุดรับจำนำมีมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนเนี่ยการช่วย
พื้นที่นะครับที่อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดลำปางเรานะครับ แล้วก็เพื่อเตรียมความพร้อมในการ สำรวจพื้นที่เสี่ยงด้วยนะครับ แล้วก็ แจ้งให้กับว่า เราได้ดำเนินการแต่ว่ายังไม่มีอะไรที่จะ และก็หมอกควันนะครับ เราดำเนินการไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เรามีแจ้งให้ทุกหน่วยนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางสสจ.
เป็นดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยครับ
จะเป็นเจ้าภาพในเรื่องของ ควันหมอกควันนะครับ แล้วก็ปภ.ก็จะเป็นฝ่ายผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยในตรงนี้
ผมนายทักษิณ อัครวิชัยแทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางครับ
ทั้งปลัดอำเภอของเราทั้งที่อยู่ในพื้นที่มากกว่า จริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันคล้ายๆกันนะทุกปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้ามันทำให้ดีโดยมีปลัดอำเภอประจำตำบลดูแลให้ดีแล้วมันช่วยได้เยอะ ตั้งแต่เรื่องประกาศเรื่องจำนำราคาข้าวอะไรของเก่ามาแล้ว ถ้ามีท่านปลัดอำเภอประจำตำบลดูแลให้ดีมันจะรู้เลยว่าให้ค่าเท่าไหร่ไม่สง